่เสียมมันสีโคนเนี่ยพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีหลายเนี่ยกำลังลเลาะเบิ่งนะสบายดีสบายดี สบายดีสบายดีสบายดีพี <laughs> <wave Simple iquer play Hungary> ่ไหม่สบายดีพี่ม่เด้อปไปงานได้ฝากได้หมดดิไปฝากเลยรอรวจะฝากเหรออ่ามันเกิเหตุจังเล่นันเนเยอะๆเร่พอกันัจะคลองเลเดียวอาอยู่ดีเมโอเคอ่าพี่ อ้าในการแห้ตางประเทศเามาไป้องเรสิบัปเสียงได้เนาะแล้วก็เสียงไหไ ครับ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  <laughs> <laughs> I'm เรากลไปโันคืนมางมีใมจหุ่นพมาหานมาสุขั้ Ngồi đi mà làm xuống sớm, ca kem nắng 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 con nắng

เอ็มซีเป็นพิธีกรน,นี่เป็นเวียบนักแล้วก็เวียบนักใจเขาให้ไปทำแพ็กบว่าเป็นกรรมการแล้วเขาให้เอาเอ็มซีดีกว่ากรรมการนักใจกตัวเนาะเมนแมนอะไรมาแมนได้กรรมการเขาก็คิ้วยุ่งเกาหัวนักเลยว่าจะเห็นจังไก่ก็ขัด,นนขดแนน,ดนสู่สีหรือว่าลายลายอะไ้นะมันจะรวบรวมเป็นเจ็บวัน

เฮ้สบาดีสปาดีน่มไหมสปารีนมไหมออกัาีเสียหรือเป่าครจัดึงแล้วเสียอไรกระกรรมการนี่นี่เกรนกรรมการเหอโอ้ปาเสอหญ่ันาดเสาเนาะเป็นปันเพลิ

เกื่กันใปราบแต่พี่น้องตาละหมองตาละหมอนตัวน้องชุดนอกเสียงเสีลบควงไร้เลยใส่ใส่ใหม่สักคนนันโอ้น้องสาวเลย

ก็จะอีประมาณสองนาทีก็สีได้นอกะนกรรมการก็ไ้ให้สองนัดชิ้นรวมรวมคะแนนนะอะไรเด้อแฮปปี้นีแฮปปี้นิเรมดใจไปเองเราเขาได้นอุบ้านเขาเองเเป็นอย่างุบ้านเขาเอง